โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพร้อมน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับน้องแหล่ตอนนี้ทางน้องแหล่ก็อยู่เฮือนไอ้ทงเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มากะ มื้อนี้ก็สิมาปลูกผักเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซื้อในผักมาแต่ฮ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอยู่เฮือนของน้องแหล่กะปลูกก็ขึ้นบ่ได้หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันมีไก่ ไก่สาเบิดเลย ซื้อเมือปลูกตอนนั้นก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยมาปลูกอยู่เฮือนไอ้ทงเพิ่น ถ้ามันเป็นจั่งใดก็จั่งสิได้เอามากินเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยไปกันเลยบัดนี้ ยังบ่ได้ขุดหนานขุดอีหยังซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิขุดหนานขุดอีหยังก่อน โดย เพิ่นละตีเพิ่นก็มามื้อนี้ สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
เสียมเพิ่นเออเด้
อีกอันหนึ่งจะอยู่ไสเสียม
มีสองอัน
แม่น ไป มาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปไป
สองอันผักเฮากะ
แม่น
มีผักหอมป้อมกับผักกาดซอม
น้ำอีหยังก่อนเนาะ
เออ นี่ข่อยเอาอันนี้ออก มันแทงข่อย เข็มมันเลย เกาะก่อน ผักบั่วนี่ก็จะเป็นอะไรอันได้ประมาณสาม สองหรือสามนี่แหละ
แม่นบ่
บ่นี่บ่
ก็แถวนั้นแหละ แถวตีนน่ะก็ได้
ดินก็อยากแข็งๆ เนาะ
มันแข็งบ่ นี่ก็หดน้ำเอา บัดนั้นมันก็ ขุดนะผัก อันนี้ โอ้ ดินเหรอ
จะนี่นะ ขุดกับอ้ายก่อนนะ
มันแข็ง เอามากินออกก่อน บัดขุดมาเห็นมันได้นิดหนึ่งแล้วก็เอาน้ำมาลูก อ่อนอยู่
โอ๊ย ผม
มีแต่เสียม บ่มีจกเนาะ
แม่น บ่มีจกนะ
ดินมันอยากแข็งพี่น้อง แถวนี้มันเป็นดินอันนั้น
ຂີ້ຝຸ່ນໄງທີ່ເພິ່ນວ່າ. ເອົາຂຶ້ນໜ້ອຍເພິ່ນ.
ເດີ ເຮັດຍາວໄປຮອດພຸ້ນ. ປູກຜັກອັນນີ້ມັນໜ້ອຍດຽວ ຜັກກາດໜ້ອຍດຽວນັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ເອົາຫຍັງຂຸດ ເອົາສຽມບໍ່?
ແມ່ນ ສຽມສອງອັນນີ້ແຫຼະ. ຂ້ອຍເອົານ້ຳຫົດ ຂຸດເອົາພີ່
ເດ້ ຫາກໍມາຍາວໆໆ ມາຮອດພີ້. ພໍດີເລີຍ ໂຮມຕົ້ນໝາກມ່ວງ ຂຸດແນ່ອັນນັ້ນ ວ່າແຄ່ດິນ
ກຳລັງແປງ ໃຫ້ມັນໄດ້ຄື
ດິນເພິ່ນແຂງຄັກເລີຍ. ຂຸດໄປເລີຍ. ຢູ່ລຸ່ມເພິ່ນອ່ອນເນາະ. ມີແບບນີ້. ເຮັດນານນ້ອຍໆ ຍາວໆ ພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງອັນນັ້ນ. ຜັກກາດກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ກາງເອົານ້ຳໃສ່ມັນບໍ່ ໄປເປັ່ງນ້ຳ.
ເປັ່ງນ້ຳກ່ອນ.
ແຂງຄັກອີ່ຫຼີ.
ເປັ່ງນ້ຳກ່ອນ. ນີ້ມາເປີດປະຕູໃຫ້ເອື້ອຍແດ່ລະ.
ເຮັດນານຊ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃກ້ໆກັນເນາະ. ອັນນີ້ຄືບໍ່ເບິດຊ້ຳ.
ຮະ?
ບໍ່ເບິດເນາະ ປູກບໍ່ພໍບໍ່?
ແມ່ນ ມັນເບິດກ່ອນຕິ. ເປີດ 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 ເປີດດູສຽນ ເອົານ້ຳມາຫົດອັນນານນີ້ມັນດິນແຂງ.
ไปที่แรกเลยพี่น้องไปในนั้นหนึ่ง
บอกให้ปิดน้ำก็ปิดให้เด้อน้องดีเด้อ เอาเปิดมาเนี่ย
ไปเอามาหดมาแถวนี้ก็ได้
โอเค
เอาอีกนั้นหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดยาวไปฝุ่นบ่เดินอะไร ก็เห็ดอันเสลียงไปเสลียงมาได้บ่
เห็ดแบบนี้เลยเนาะ
ตัวนี้ปิดมาแล้วนี่
แล้วก็เห็ดให้มันมีทางหญ้า เอาไว้หญ้าค่ะ หดก่อนจังหวะมันแห้ง
ทดพร้อมนี่ก็
ไอ้คนหดมาหดมาทางนี้เลย
โอเค
แตะมันเปียก ป้าผักบัวก็ค่ะกันพี่น้อง ผักบัวหัวใหญ่พี่น้องแต่ว่ามันยังบ่ทันเกิด
แต่ว่าโดนมันเนาะมันเกิดเนาะ
มันมีหมดแดงไข่แล้วนะเอาน้ำแถบมาหด เพื่อนก็หมดพี่น้องหลายๆสักหายเสือขาดไม่ใช่หรอ หัวคิด
น้ำถึงรองเท้า
เนี่ยเสือไทยรู้เสือก็ได้ไทย
เอาปิดน้ำแน่
นี่มาถูกพักอันนี้เลยพี่น้องพักหอมป้อมเนาะ ต้องถูกก่อนจังปลูก หวานหวาน
ยินบ่ ไปใส่ในนอกคนปิดน้ำ
แต่ต้องเอาผ้าเอาต้องมีผ้า
ยังแตกนะ
อันนี้แหละเพราะว่าต้องถูกไปส่งเสือขาดมีบ่ มีว่าแต่เพื่อนนะ
อ่า เดี๋ยวค่ะอยู่กล่องเปลี่ยนนะเสือเขา
บริษัท หดเลย หดหดแล้วเลยมันขำนะ
สิฮดคนทับผักนี่นำเด้อพี่น้อง
บ่ยังบ่ทันอยากอาบน้ำ
บอกให้เขาเจ้าปิดน้ำเขาเจ้าไปใส่เลย
ทับก่อนพี่น้องมันจังเป็นเนาะเพราะว่าเฮาบ่ทุบเลย มันนานโดนเป็นแฮงเลย คือแค่นะต้องได้แช่ไว้ประมาณอันทางดินเนาะคืนหนึ่งก็ได้แต่ว่าอันนี้เฮาบ่อยากค้างกะหวานเลยมีแต่ทุบเอา
ถ้าในเฮือนไอ้ทงคนบ่มีไก่เนาะ
แม่นไก่บ่เกลียดหรอกปลอดภัยดี
บ่ซาบอีกบ่เฮยก็ซาบอีกแล้วเนาะ
ซับอะไรให้มันเป็นหอม บัดเฮาอันนั้นแหละเฮาก็อันนั้นอีก
มันรุดแล้วก็อันนั้น
คือสิงามอยู่ดอก
สิงามคือคนปลูกอยู่พุ่นเนาะ
ดำ เอ็นอะไรน่ะ
มึงเอาผักดำคือคนปลูกด้วย
เฮ้ยก็บ่ได้ขนาดนั้น
ข้อยก็ขาวอยู่เด้อสิบอกให้
มาเบิ่งตัวจริงนะติ
<laughs> ตัวจริงบ่คือในรูปนะ
ถิ่มไปเลย
เมื่อนายทงเพิ่นเอาอันดำๆมาใส่เอาบ่ใส่บ่
ดำๆจ้ะ
ขี้อันนั้นขี้อัน
มีก็ใส่เลย
เขาว่าเฮ็ดฝุ่น
บ่ เอาอันนั้นแล้วก่อน
บ่
ไปหวานแล้วแล้วหดดำเอาห้อยเทิงแล้วก็จังหดอีก
เออมาโหยเทิงแล้วก็หดเนาะมันก็ซึมลง
เออคือจะเป็นขางดอกถูกผักมัน หวานเลย เอาไปหวานเนี่ยไปหวานเบิ่งนะ จงไปหวานแล้วแล้วก็บ่หวาน
อืมพอบ่
หวานให้มันคือ หวาน
ตรงหนึ่งบ่นี่นะ
ทงหนึ่งก็ทงหนึ่งใหญ่กว่านี้ก็มีแต่ว่าอันนี้ทงน้อย ก็คือจะเป็นถังดอก งามแห้งเนาะ เก็บนานเดียวเลย
พอดีได้ล้านหนึ่งเนาะ
ใหญ่เติบอยู่ได้เนาะอันนี้นะ มันก็บ่ได้ออกมาทุกงานดอกประมาณนี้
โอ้ยจะดี เสะเสะอย่ามาสะพัก
ไปเอาผุนไปเอาผุนมาไปเอาไปขุดตรงนี้
โอเค อย่ามาสะพักข่อยเด้อ อันนี้ขึ้นอันนั้นเถอะ คือแป้งผักใช่ไหม
โอ้ย ก็จะบอกว่า อ้าวแข็งค่ะกระเรียน ขุดอะไร
ไม่ใส่ว่าแนวใส่
แข็งค่ะดินเพิ่น มันยามแรกพี่น้องก็เลยแข็ง เห็ดสองหนานพี่น้องเพราะว่ามีผักกาดแล้วก็กับผักอัน ผักหอมนี่แหละ นี่ หลายอันเลยก็เลยเนาะอันนี้เนาะ
อ่ะพี่น้องวันนี้เอาอันนี้มาใส่บัดนี้ฝุ่นดำๆ
ฝุ่นขี้งัว
จูดอย่างเงี้ยแหละจูด
เอาฝุ่นขี้งัวมาเลยเนาะ
ผมเป็นขี้งัว
บ่แม่นบ่
ฮะ
ฝุ่นนี้ค่ะ
แนวจูดขี้เหงื่อดิ
โอ้ยคิดว่าฝุ่นขี้งัว คิดว่าเพิ่นไปจูดขี้งัว ไป เป็น
งัวไม่จะจูด
จูดจูดแล้วก็มาถูกใส่ให้ค่ะ
ใส่บ่เฮย
ใส่เลยหวานโอ้ยใส่เทิงหั่นเลย โอ้ยใส่เทิงแล้วก็โฮดบัดนี้ คิดว่ามีฝุ่นขี้งัวใส่
จะเอามาแต่ใส่
มีแต่ซื้อแล้วเขาเจ้าขายเป้าละ15,000
อันนี้นะจูดอันนั้นอันนี้นะจูดหญ้าเด้
อืม ปลูกแบบธรรมชาติเนาะ บ่ได้ใส่บ่ได้ซื้อ
เกิดในเด้อเนาะ
งามเลือดเลย
เมื่ออื่นเลยบะ ไวแท้
ไว้เผื่อไว้
ไง
อือฮึ ได้เลย ฝุ่นดำนี่ค่ะ แล้วก็มาหดน้ำเทิงๆ อันนี้พี่น้อง พอดีงามเลย เป็นอยู่ดอก
อันนั้นบ่ได้ทับคือกันบ่
บ่ เบิ่งก่อน ข้างในมันเป็นอะไรพี่น้อง อันนี้บ่ได้เบิ่งเนาะ ปลูกอยู่กับลือ ข้างในน้อยๆ จ้ะ
อ่ะ พอแล้วบัดนี้ ใส่หลาย
โอ้ย บดแนวมันอันนี้บ่ได้ทับเลย น้อยๆ ดำๆ พี่น้อง อันนี้ ไม้ผักกาดเนาะ
นี่ซะ
นี่ น้อยแค่นี้
ก็น้อย
หวานเลยเนาะ พูดบ่แคม
เพิ่นซับเลยนะเฮ้ย มันคือหมุนค่ะเลย
เอาสับมันละเอียด เอาเสียมบด
หวานเลย สวยอยู่เนาะ
มันหน่อยมันต้องหวาน
บ่ได้มันหลายมันก็เสียมันเกิดหลาย ที่ทำที่ยังบ่มี
อ๋อ พอดีเนาะ เดียว
ใส่อยู่บ่นี่
ใส่ บ่หลายพี่น้อง ตัวนี้มัดหนึ่ง
หวานดำๆ ทางลุ่ม ไปทางเทิงบ่ผิด
พอดี พอดีค่ะ อันนี้ มีแต่หดน้ำมันใส่แล้วกันแล้วเนี่ยมัน
ปลูกผักบ่ยาก
ปลูกผักง่ายๆ เนาะ ขุด ขุด ขุดอิหยังแล้ว แล้วก็แล้วพี่น้อง พอดีได้สองหนานเนาะ เด้ ใส่ฝุ่นอยู่ทางนี้ ฝุ่นดำๆ ฝุ่นจูดขี้เหงื่อเนาะพี่น้อง เอามาใส่ ผักหอมป้อมกับผักกาดดอก
ใหญ่ๆ พอแล้วเนาะ เนาะ ผู้เดียวข่อยได้
พอแล้ว
เอาน้ำมาหดปะนี่
น้ำมาหดเลยบ่
โอ้ มือ
งามแฮง
อ่ะ โดยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ปลูกเป็นที่เรียบร้อยกะ มาหดน้ำใส่ก่อนบัดนี้ โอ้ หอมแฮงคนบ่เนาะ พยานพัดมันพ่นเด้อเฮ้ย น้ำมันแห้งหั้นนะ
เป็นหยัง
ผักมันฟง
บ่ฟง ป้าห่อนผักอันนี้เนาะ บ่ฟงดอก มันอยู่ในดินเลย มือล้วน มันจะมาสิงาม บ่ฟง นี่หยัง
เอาปิดน้ำเลย
เจ้าของเพิ่นเนาะ น้อง
ไปปิดน้ำดูน้องดี เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน มื้อนี้ก็พากันมาปลูกผักกับเพื่อนละตี้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่เฮือนอ้ายโทงเพิ่น โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา จากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็ไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี